สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าชาติชวนคุยมื้อนี้พาพี่น้องมาวัดคำเจริญ ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี มาร่วมกิจกรรมของคณะสงฆ์ในอำเภอกุดจับ มาคารวะรองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูป ได้แก่พระครูสุวัฒนาภิรมย์และพระครูอาทรสิริธรรม รองเจ้าคณะอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เรื่องเล่าวสิเป็นแบบใดแน่ ขอพี่น้องติดตามรับชมได้เลยครับ
ต่อไป ทุกคนพร้อมแล้วตัวกราบกราบกราบเราคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเด้ออิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถเร มาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง พังอปราทังขมตุโน ภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน ภันเต
อะหังขมามิตุมเหหิปิโนขมิตพัง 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 อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังภาลัง
เอาเตรียมพัฒนาของอ้าวไม่ออกเตรียมนะบัดนี้เด้อ เอาไม่ออกเตรียมนั่ง เอาสองแถว
ครับได้ออกออกมาจาก
เอามา
เป็นพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วครับเด้อ
เออเดี๋ยวนั่นก่อนเอาไม่ออกเอามาเลยไม่ออกนะเอาไปสอง เอาไปสองแถวเลย แถวเออแถว อืม
ครับให้พระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าไม่ออกเออมาเลยนะ เออผู้เพิ่นผู้เพิ่นข้ามไปแล้ว ผู้เพิ่นที่มาแล้วมา เออ อ่าเอามาเป็นสองแถวเลย เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยมาเออ อ่าสองแถวเอามาใกล้ๆ อ่าผู้ผู้เบาอะไรก็เบาเลยเออมาเลยสาธุกันเลย อ่าผู้ เออเอา อ่า
ที่มาร่วม งานในวันนี้สำหรับงานพิธีการนะครับของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ
อ่า อารับพรก่อนเด้อบัดนี้รับพร
สัพพเวรมติ ตันโต นิพุตโต จตุวังภวสาภิติโย วิวัชชันตุสัพพโลก วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ
ไปพี่กำลังไป กำลังไปตักกาจ้ะเดี๋ยวก็ตักให้
นั่นนั่นนั่นคันอันนั่นแน่น่ะ
เดี๋ยวหลบเลยมันท่านเด้อกันผัวอีมาทั้งปืนทั้งนี่จ้ะ
ครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนำหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ